แบบที่ สี่ รองเท้าแบบทัชหรือเรียกสั้นๆว่าปุ่ม ที เอฟ หรือบางคนเรียกง่ายๆอีกทีว่าร้อยปุ่ม ซึ่งรองเท้าปุ่ม ที เอฟ นั้นจะเหมาะกับสนามหญ้าเทียมที่สั้นเท่านั้น ในส่วนของปุ่ม ที เอฟ หรือร้อยปุ่มนั้นจะมีทั้งปุ่มใบมีดและปุ่มกลมจะเป็นปุ่มยางนุ่มกระจายตามทั่วพื้นรองเท้า เพื่อลดแรงกับสนามหญ้าเทียมที่สั้นและลดอาการบาดเจ็บกับข้อเท้าและหัวเข่าได้ดีที่สุด ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับสนามหญ้าเทียมในประเทศไทย แบบที่ ห้า รองเท้าแบบ Intercloud หรือเรียกสั้นๆว่าปุ่ม ไอ ซี หรือบางคนเรียกง่ายๆว่ารองเท้าฟุตซอลซึ่งรองเท้าพื้นปุ่ม ไอ ซี นั้น ลักษณะพื้นรองเท้านั้นจะเป็นยางเรียบนุ่ม ไม่มีปุ่มเหมาะสำหรับพื้นปูนทั่วไป หรือพื้นปาเก้ใช้ในการเตะฟุตซอลหรือฟุตบอลในร่มทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการเลือกปุ่มรองเท้าสตั๊ดให้เหมาะสมกับสนามหญ้า ให้เหมาะสมกับฟุตบอลที่เราเล่น หากใส่รองเท้าฟุตบอลไม่เหมาะสมแล้ว อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ ซึ่งผมนั้นมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้โดยตรง หากใครอยากเตะฟุตบอลที่เรารัก หรือชื่นชอบให้ได้นานที่สุด โดยไม่ได้รับอาการบาดเจ็บ ก็ควรเลือกใส่รองเท้าให้เหมาะสมกับสนามกันนะครับ